สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกันต่อในหน่วยที่ 7 นะคะ เป็นครั้งที่ 2 เนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ อินทิเกรตจำกัดเขตค่ะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ จงหาค่าของ x กำลัง3บวก 2x ทั้งหมดกำลัง2คูณกับ 3x กำลัง2บวก2 dx นะคะ อินทิเกรตตั้งแต่ -1 ถึง 2 นะคะ ล็อกโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ล็อกโจทย์เสร็จแล้วนะคะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูนะ ดูโจทย์นะคะ ข้อนี้เห็นไหมมันมียกกำลังเนี่ย ทั้งหมดยกกำลังเนี่ย เราจะเรียกข้างในนี้ว่าไส้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการอินทิเกรต เทียบกับไส้ด้วยเนาะ นะคะ ก็จะได้อินทิเกรตเทียบไส้ก่อนเลย เทียบไส้นะคะ ไส้ก็คือตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันมียกกำลังซ้อนเนาะ x กำลัง3บวก 2x ค่ะ นะคะ ต่อไปส่วนด้วยดิฟไส้ค่ะ ส่วนด้วยดิฟไส้ ดิฟ x กำลัง3ค่ะลูก ได้อะไร ดิฟ x กำลัง3ได้ 3x กำลัง2นะคะ ดิฟ 2x ได้บวก2นะคะ เรื่องดิฟต้องคล่องได้แล้วนะ คะ เพราะฉะนั้นดูต่อค่ะ มีตัวไหนที่เราตัดได้ไหม 3x กำลัง2บวก2ตัดกับตัวนี้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเหลือคืออะไร อินทิเกรต x กำลัง3บวก 2x ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ แล้วก็ d 3 x กำลัง3บวก 2x นะคะ โอเค ตรงนี้เหมือนกันแล้วนะคะ นี่นะ ข้างในกับตรงนี้เหมือนกันแล้วนะคะ เราก็ทำการอินทิเกรตได้เลยนะคะ เพิ่มบน1แล้วดึงลงล่างค่ะลูก ทั้งก้อนนะ เพิ่มตัวนอกสุดนะคะ เพิ่มบน1แล้ว ดึงลงล่าง นะคะ ขอบเขตอย่าลืมเขียนนะ -1 ถึง 2 ค่ะ ได้เท่ากับ x กำลัง3บวก 2x ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน 3 นะคะ ขอบเขต -1 ถึง 2 นะคะ เท่ากับ มีอะไรตัดได้ไหม ไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการแทนค่านะคะลูก แทนค่าข้างบนลบด้วยแทนค่าข้างล่างนะคะ แทน x เนาะ ข้างบนก่อนนะคะ บวกด้วย 2 คูณ 2 แทน x เป็น 2 ก่อนนะคะ ทั้งหมด ยกกำลัง 3 นะคะ ส่วนด้วย 3 ปิดวงเล็บค่ะ เปิดใหม่ ต่อไปแทน x ด้วยลบ1ค่ะลูก ลบ1กำลัง 3 บวกด้วย 2 คูณกับลบ1นะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 3 โอเคนะคะ คิดเลขค่ะ ตรงนี้ 2 กำลัง 3 ได้ 8 นะคะ 8 อันนี้ 2 บวก 2 คูณ 2 ได้ 4 8 บวก 4 เป็น 12 นะคะ 12 ยกกำลัง 3 แล้วส่วนด้วย 3 นะคะ ลบด้วยนะคะ ลบ 1 ยกกำลัง 3 ได้ลบ 1 นะคะ แล้วก็ 2 คูณลบ 1 ได้ลบ 2 นะคะ ลบ 1 ลบ 2 เป็นลบ 3 นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง 3 แล้วส่วนด้วย 3 นะคะลูก คิดเลขนะคะ 12 ยกกำลัง 3 12 ยกกำลัง 3 ได้เท่าไหร่ 1,728 ค่ะ ส่วนด้วย 3 นะคะ ลบกับลบ 3 ยกกำลัง 3 ค่ะ ได้เป็นลบ 27 ส่วน 3 นะคะ โอเค คิดเลขนะคะ เราจะกดเครื่องคิดเลขหารกันเลยก็ได้นะคะ กดเครื่องคิดเลขหารกันนะคะ 1,728 หาร 3 ก็จะได้เป็น 576 ค่ะ ลบด้วย20 ลบ 27 ส่วน 3 นะคะ ก็จะได้เป็นลบ 3 9 27 ได้เป็นลบ 9 เนาะ แล้วคราวนี้ดูตรงนี้ลูก ลบกับลบ เปลี่ยนสี ลบกับลบติดกันจะกลายเป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้ 576 ลบลบ 9 ก็เลยเป็นบวก 9 นะคะ บวกกันได้เป็น 585 ค่ะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะ จงหาค่าของ อินทิเกรต x กำลัง2ลบ 2x บวก 4 dx นะคะ ลอกโจทย์อีกหนึ่งครั้งค่ะลูก อินทิเกรตตั้งแต่ 1 ถึง 3 นะคะ เริ่มเลยนะคะ แล้วก็อินทิเกรตทีละตัวนะคะ เพิ่มบน 1 แล้วดึงลงล่างลูก x กำลัง2 เพิ่มบน 1 นะคะ แล้วดึงลงล่าง ก็ลบด้วย 2x กำลัง1เนาะ เพิ่มบน 1 ค่ะ แล้วดึงลงล่าง บวกด้วย 4 4 ตรงนี้ก็มี x เนาะ x กำลัง0ค่ะ เพิ่มบน 1 แล้วดึงลงล่างนะคะ ขอบเขต 1 เอาใหม่ ขอบเขตค่ะ 1 ถึง 3 นะคะ เท่ากับ x ยกกำลัง3ส่วน3 เดี๋ยวนะ เลื่อนนิดนึงนะคะ x ยกกำลัง3ส่วน3ลบ 2x กำลัง2ส่วน2นะคะ บวกกับ 4x กำลัง1ส่วน1เนาะ ก็ได้ 4x นะคะ ขอบเขต1ถึง3ค่ะ โอเค มีตัวนี้ตัดกันได้ลูก ก็จะได้1เนาะ เพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็น x กำลัง3ส่วน3นะคะ ลบด้วย x กำลัง2บวก 4x นะคะ ขอบเขต1ถึง3นะคะ แทนค่าลูก ต่อไปแทนค่าค่ะ แทนค่า3ลบด้วยแทนค่า1นะคะ เปิดวงเล็บ แทนค่า3ก็จะเป็น3ยกกำลัง3ส่วน3นะคะ ลบด้วย3ยกกำลัง2บวก4คูณ3นะคะ แล้วก็อันนี้แทนค่าด้วย 3 เสร็จแล้วนะคะ ลบด้วยแทนค่าด้วย 1 ค่ะ ลบด้วยแทนค่าด้วย 1 ก็จะได้เป็น 1 ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 3 นะคะ ลบด้วย 1 ยกกำลัง 2 ส่วน ไม่มีส่วน โทษทีนะคะ บวกกับ 4 คูณกับ 1 นะคะ ปิดวงเล็บ เท่ากับ คิดเลขนะ 3 ยกกำลัง 3 ค่ะลูก ได้ เท่าไหร่ 3 ยกกำลัง 3 ได้ 27 27 ส่วน 3 มีค่าเป็น 9 ค่ะ 9 3 กำลัง 2 3 กำลัง 2 ได้ 9 ค่ะ ลบ 9 ถูกไหม ต่อไป 4 คูณ 3 ค่ะ ได้ 12 ลบด้วย 1 ยกกำลัง 3 ได้ 1 ค่ะ 1 ส่วน 3 เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปลบด้วย 1 กำลัง 2 ก็ได้ 1 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 4 คูณ 1 ได้ 4 ค่ะ คิดเลขวงเล็บแรกก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ตัดกันเหลือ 12 นะคะ ลบด้วย 1 ส่วน 3 ลบ 1 บวก 4 ลบ 1 บวก 4 ก็เลยได้บวก 3 นะคะ เพราะฉะนั้นวงเล็บตรงนี้เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนลูก ตรงนี้มันคือส่วน 1 ใช่ไหม 3 เนี่ย ก็ต้องทำยังไงให้เป็น 3 ก็คือคูณ 3 ทั้งบนและล่างค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น 12 ลบด้วย 1 ส่วน 3 บวกด้วย 9 ส่วน 3 ก็เลยได้เป็น 12 ลบด้วย 10 ส่วน 3 ค่ะ แต่พอดี 12 ก็ยังลบด้วย 10 ส่วน 3 ก็ยังไม่ได้ ต้องทำส่วนเขาให้เท่ากันอีกใช่ไหมคะ ส่วนด้วย 1 อยู่ก็ต้องคูณ 3 ค่ะ ทั้งเศษและส่วน ก็เลยได้เป็น 12 3 เป็น 36 ค่ะ 36 ส่วน 3 ลบด้วย 10 ส่วน 3 เลยได้เท่ากับ 26 ส่วน 3 โอเค ต่อไปตัวอย่างที่ 7 ค่ะ จงหาค่าของอินทิเกรต 1 ลบ 2x ทั้งหมดกำลัง 2 x dx นะคะ อินทิเกรตตั้งแต่ลบ 1 ถึง 1 ล็อกโจทย์ค่ะ โอเค นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเขามีอะไรด้วย ไส้ ถูกไหมคะ เขามีไส้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องอินทิเกรตเทียบไส้ค่ะ ก็จะได้เป็น 1 ลบ 2x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง 2x d เทียบกับไส้ค่ะลูก 1 ลบ 2x กำลัง2นะคะ ส่วนด้วยดิฟไส้ค่ะ ดิฟไส้ ดิฟ1ได้ 0 ถูกไหมคะ ดิฟลบ 2x กำลัง2ค่ะ ตบลงคูณแล้วจูนลง1นะ ก็จะได้ลบ 4x ถูกไหมคะ ก็ตัดกันค่ะ เอา x ตัดกับ x ตัวนี้ได้นะคะ และลบ4 ลบ4เราดึงออกมาไว้ด้านหน้านะ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับลบ1ส่วน4ค่ะ ถูกไหม อินทิเกรตลบ1ถึง1เนาะ 1ลบ 2x กำลัง2นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง2 d 1ลบ 2x กำลัง2โอเค ไส้เหมือนกันแล้ว อินทิเกรตได้เลยนะคะ ได้เท่ากับลบ1ส่วน4นะคะ 1ลบ 2x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ เพิ่มบน1แล้วดึงลงล่างนะคะ ขอบเขตลบ1ถึง1นะคะ ขีดเส้นตรงเนาะ เอาใหม่ เท่ากับลบ1ส่วน4นะคะ คูณกับ1ลบ 2x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน3นะคะ ขอบเขตลบ1ถึง1ต่อไปทำการแทนค่าค่ะลูก แทนค่าลบ1ส่วน4นะคะ คูณกับ1ลบ2คูณ x ค่ะ x คือ1แทนด้วย1ก่อนเนาะ แล้วก็ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วนด้วย3นะคะ ลบกับต่อไปแทน x ด้วยลบ1ค่ะ ลบ1ส่วน4คูณกับ1ลบ2คูณลบ1ทั้งหมด โทษที ลบ1กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วนด้วย3 เท่ากับ คิดเลขนะคะ ลบ1ส่วน4เอาไว้เหมือนเดิมก่อนเนาะ ลบ1ส่วน4นะคะคิดข้างในก่อนลบเท่าที่1กำลัง2ได้1 1คูณลบ2ได้ลบ2ค่ะ1ลบ2ก็เลยได้ลบ1ลบ1มาทั้งหมดยกกำลัง3ก็เลยได้ลบ1นะคะเพราะฉะนั้นจะได้ลบ1ส่วน3นะคะ ลบกับ นะคะตรงนี้ลบ1ส่วน4เขียนไว้เหมือนเดิม นะคะ ลบ1คูณ2ได้ลบดีลบ1ยกกำลัง2ได้1 1คูณลบ2ก็จะได้ลบ2 1ลบ2ได้ลบ1ค่ะลบ1ยกกำลัง3ก็เลยได้ลบ1นะคะก็จะเป็นลบ1ส่วน3นะคะ โอเค คูณเศษส่วนนะคะง่ายเลยบนคูณบนล่างคูณล่างได้เลย นะคะ คิดนะคะลบ1คูณลบ1ก็จะได้1ใช่ไหมคะข้างล่างค่ะ4คูณ3ได้12ส่วนด้วย12ค่ะลบด้วยลบ1คูณลบ1ค่ะได้เป็น1นะคะข้างล่างค่ะ4คูณ3ได้12ก็จะเป็น1ส่วน12ลบ1ส่วน12นะคะเลขเหมือนกันลบกันเป็น0ค่ะ